ครับสวัสดีครับท่านครับวันนี้ทางพี่น้องชาวบ้านดอกบัวนะครับหมู่ที่ 4ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ ได้รับ เกียรติอย่างสูงนะครับแล้วก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในวันนี้นะครับท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนและคณะนะครับ ได้มาตรวจเยี่ยมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของจังหวัดพะเยาและของประเทศด้วยนะครับเป็นหมู่บ้านชนะเลิศ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงระดับประเทศทีเดียวนะครับวันนี้ท่านประภาสบุญยินดีท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนและคณะนะครับได้มาตรวจเยี่ยมกิจกรรมของหมู่บ้านดอกบัวนะครับยังมาซึ่งความปลื้มปิติยินดีนะครับของพี่น้องชาวบ้านดอกบัวเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับวันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับครับอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนนะครับ ชาวบ้านบ้านดอกบัวแล้วก็ ผู้นำนะครับและปกครองท้องถิ่นในวันนี้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับท่าน อธิบดีกรมพัฒนาชุมชนนะครับครับก็ขอยินดีต้อนรับครับ ครับกว่าจะถึงวันนี้นะครับในชุมชนนะครับบ้านดอกบัวนะครับก็มีการร่วมไม้ร่วมมือการพัฒนาครับหลายๆด้านนะครับคือเหมือนกับในชุมชนก็ เหมือนกับการปกครองคือกระจายอำนาจคืนอำนาจทั้งหมดให้กับชุมชนนะครับแบ่งเป็น10คุ้มก็มีคณะกรรมการมีประธานดูแลนะครับแต่ละคุ้มก็จะมีรับผิดชอบกันตามคุ้มไปนะครับ ก็คือหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่ได้ร่วมคิดร่วมทำนะครับร่วมบูรณาการนะครับ ทำให้หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง เข้าไปประกวดของกปล.ก็ชนะเลิศระดับประเทศนะครับเพิ่งจะรับถ้วยพระราชทานมาวันที่8มีนาคม2555นะครับก็จะมีหลาย องค์กรด้วยนะครับที่มาร่วมเข้ามาพัฒนาครั้งนี้นะครับคือในชุมชนเนี่ยก็คือเป็นตัวหลักนะครับก็หลังจากที่ในชุมชนยืนด้วย ลำแข้งนะครับ ทำทุกอย่างนะครับก็จะใช้ตัวชุมชนทำนะครับแล้วก็ในชุมชนเนี่ย ก็วิชาการนะครับหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าพช.นะครับ สาธารณสุขเกษตรกศน.ประมงปศุสัตว์นะครับ พัฒนาที่ดินอำเภอและจังหวัดนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่นนะครับร่วมพัฒนาในครั้งนี้ก็เกิดให้ประสบความสำเร็จนะครับก็ซึ่งเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงระดับประเทศนะครับ
หลังจากที่ท่านอธิบดีได้กล่าวพบปะกับพี่น้องประชาชนเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเยี่ยมชม กิจกรรมการพัฒนาของบ้านดอกบัวตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จุดแรกที่ท่านอธิบดีพร้อมคณะได้เดินทางไปเยี่ยมชมก็คือ อาชีพการจักสานเข่ง ด้วยไม้ไผ่รวก ซึ่งบ้านดอกบัวนี้เป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียง ทางด้านอาชีพการจักสานเข่ง ถือได้ว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านจักสานเข่งของจังหวัดพะเยา ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือไปไกลทีเดียว หลังจากนั้นท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนได้ไปเยี่ยมจุดศูนย์รวม เข่ง ซึ่งใช้เป็นที่ทำการของ ผู้ใหญ่บ้าน จุดนี้เป็นจุดศูนย์รวม รวบรวมเข่งเพื่อคัดแยกเพื่อคัดคุณภาพ เพื่อที่จะ ส่งออกไปยังจำหน่ายไปยังทั่วประเทศ และอีกจุดหนึ่งที่ทางคณะ ของท่านอธิบดีได้เดินทางไปเยี่ยมชมก็คือ บ้านของพ่อเสาแก้วใจบาน ซึ่งพ่อเสาแก้วใจบานนี้ท่านเป็นปราชญ์ที่มีความชำนาญที่มีความคิดริเริ่มที่ดีในการ ทำทดแทนทำ ผลิตภัณฑ์ซึ่งทดแทนพลังงานได้ แรกเริ่มเดิมทีท่านได้ทำเตาแก๊ส จากมูลวัว แก๊สชีวภาพ ต่อมาท่านได้มีการพัฒนา ริเริ่มเป็นเตาแกลบชีวมวล และในกิจกรรม Kick Off ในวันนี้ เป็นกิจกรรม Kick Off เกี่ยวกับการ อนุรักษ์ การพัฒนาสิ่งแวดล้อมและการ พัฒนาทางด้าน ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันการลงแขกนั่นก็คือท่านได้เป็นประธานในการ Kick Off การสร้างฝายแฝกของบ้านบัวอีกจุดหนึ่งที่จะลืมไม่ได้ท่านได้เข้าไปเยี่ยมชมกิจกรรมของนายบรรพตปัทวีครอบครัวของท่านเป็นครอบครัวที่ น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันท่านมีชื่อเสียงและก็โด่งดังในเรื่องการเพาะเลี้ยงด้วงกวาง ซึ่งเป็นด้วงกวางที่ สามารถเกื้อกูลไปยังกิจกรรมของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นก็คือการเพาะเห็ดการทำปุ๋ยการปลูกพืชผักสวนครัว จุด Kick Off อีกจุดหนึ่งก็เป็นจุดกิจกรรม Kick Off เกี่ยวกับส่งเสริมชุมชนแห่งความเกื้อกูลนั่นก็คือการปลูกผักแปลงรวม ซึ่งทางชุมชนได้จัดสรรพื้นที่แปลงหนึ่ง เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนหัวคุ้มต่างๆได้มาช่วยกันดูแลและก็การปลูกผัก เพื่อนำไปบริโภค
ครับก็ในวันนี้นะครับผมเป็นผู้นำในชุมชนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านประภาสบุญยินดีนะครับ อธิบดีกรมพัฒนาชุมชนนะครับ ที่เดินทาง มาเยี่ยมชมในหมู่บ้านนะครับ ถือว่าเป็นบุญของหมู่บ้านนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านมากนะครับ ครับก็ขอขอบคุณครับ
กว่าจะมาถึงวันนี้ท่านผู้ใหญ่บ้านบุญกำได้กล่าวถึงความสำเร็จในการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งได้มีการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ทั้งระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ได้ร่วมกันทุ่มเทแรงกาย แรงใจและแรงสติปัญญา มุ่งมั่นทำงานด้วยความอุตสาหะ ไม่เว้นวันหยุดราชการวันเสาร์วันอาทิตย์ ครับท่านครับ การดำเนินขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ของบ้านดอกบัวของพี่น้องชุมชนบ้านดอกบัวนะครับ จะดำเนินต่อไป ต่อเนื่องอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ การดำเนินตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทำให้พี่น้อง คุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวบ้านดอกบัวนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขและมีการพัฒนาต่อไปอย่างยั่งยืนตลอดไปครับ